ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยแกว่า กูจริงแต่พบเด็กเลยกูตกใจ กูวัวก้าวปรีดอย่างอีจีบเด็ก หอก็กองลุยแล้ว หอไม้คนเราวนหรือแกเราอย่ามาเล่กันแต่สีผมเลย แต่เลือดลมต้องปีต้องสมบูรณ์ ฮะใครได้เป็นคิดเลยจะไม่เสียรักเพราะปีจะเน้นนักติดเรื่องจิกจักปุนปุนนะ ฮะเพราะเรียวเรียกอย่างแกล้งมันปูนนะไอ้จะปุนปุนในตึ้งตานี่ ร้อยเพลงหน่อมาจอบกูว่าพ่อได้จริงนะครับแลกแค่แบบนั้นใจตัวละจับจ้องซิมเดียวมัน ไม่โลเปรตไหนตัวหานักหน้าแต่ได้ใจจ้องซิม แต่กูได้ใจจ้องซิมผมไม่เคยตัวหานะใช่หลังตีหนังว่างๆไม่ติดแรงกับใครกูกดจากซิมนู้นมาแรงกับซิมนี้อ๋อ ไอ้แรงกับกายตอกแรงแต่กูนะ ว่าร้อนน้องกินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
เดี๋ยวผีกินเลยยังอ่ะว่ากินแล้วเหมือนเลยที่จริงไม้นี่อดกันอยู่ตักร่องซิมันแล้ว นี่บอกเคยนะ นุกกันก็ต้องจบจริงว่าป้าไปเลย
พี่ทองค่ะ
กระเบิ่ม
พี่ทองนี่หน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้พี่ทองอ่ะ
เกิดวันเสาร์ครับ ยิ่งตามอายุแต่เลยคือวันเสาร์
พี่ทองคะ
ครับ
พี่ทองไม่คิดจะแต่งงานบ้างเหรอคะอยู่คนเดียวนานแล้วอ่ะ
คิดเมื่อไรกับเนี่ยปีไปแล้วไปเลยหม้อเลยติดน้ำร่วงหม้อว่าปีนี้ปีจะพบเนื้อหอก ที่เป็นมาแรงแล้วไปป้าแล้วก่อนได้เนาะ เนื้อโขอันนั้นนะคือปีถ้าแต่งงานกับใครมากกว่ามาบายบาย
เลยคะ
ครับ เพราะปีต้องนี่ครอบครัวไม่ปีไม่มีหันตะ ไม่ปั่นตาใช่มึง หันตะกันแหลนก้อยนั่นอ๋อหัน
พี่ทองคิดจะแต่งงานเมื่อไหร่อะคะ
นี่กับคิดว่าปลายปีนี้พี่ต้องมีแต่งงาน พี่ต้องคิดไว้แล้วว่าจะโกนยางจักแต้วกับ
อะไรอะคะ
สลาโซดกับ ห่วง อย่าสลาตกยางอ่อนกู ลมจักตนแล้วกูตีใจโห้งแล้ว จริง กูถามจริงๆไอ้ยอดทอง ชีวิตมึงนี่เคยได้เมียกับเขาบ้างหรือเปล่าเหรอ ก็ได้ติ๊กแล้วกับมั่มพอแต่ว่าเมียตายแล้วครับ เมียมึงตายเหมือนกูเลยมึงอาภัพ ครับ เมียมึงอยู่ที่ไหน เนี่ยผมได้พ่อยิงอยู่หน้าวัดหลวงพ่อเด่นนะครับ อยู่หน้าวัดเลยเหรอ ครับ ตายแล้วไอ้ตองเมียมึงนะ ใจได้ตายกูเอาตายอีกอะ ก้อยเต่าน้อยน้องเมียตายเจ้าว่าก้อยเต่าอีกไม่จำตายกับก้อยเติบเลยเปรตเด้อ แต่ใจ คือกูวันตำไรกูเชื่อของโบราณใช่ไหมพอแต่งงานเสร็จนั้นกูตั้มพอตันในวัดหลวงพ่อเด่นนั่นในเราอยู่หน้าวัดนี้พอหลวงครับเอาเมียนี่ของพ่อเดยทำตำราเรื่องงามจำดี พอตันว่ากว้างเจียงโพนนตโยม พูนดังป่าได้เกี่ยวของป่าหันเกี่ยวหันอันนะ เห็นไอ้กูพอแต่งงานเสร็จว่าลุงปอตุ้งก็จันข้าวว่าจากกันตีนึงนะ พอวันเตียงตุ้งตุ้งเหล่าเตียงเหล่า ให้มึงกินเลยตีวันสองคนดู ไอ้วันจ้องหนมันนี่ตายอยู่คนยิงไอ้วันสองคนมันมาตายไม่แต่ดูพอย่าง9 เดือน 11ไปตึงดูหลักปลาดูเด็กในวัดมันตีหลุงนั่นอ๋อ ตายโห้งเลยเมียกู ตายตายนะ อย่าว่าแต่เมียตายกูก็นอนโรงพยาบาลหลายคืนนู้ นุกอีตายบัวทอง ไอ้เรื่องเบลอพันนี้ไม่จบสิ้นในของเขาอัน แหมเบลอไล่ทิ้งนี่เบลอคำว่าเบลอไอ้ทองนี้ มึงกับกูใจจบแต่ได้ทองอย่าแหลง แต่คุยรอบเปล่าๆ มาไม่ แหลงกับไอ้โตแล้วมันแหลงกับหมาแหลงยาก แล้วไม่คบเลยกูกับไอ้โต มึงเกลียดได้ ต้องเกลียดไล่ทิ้ง วันนี้ไปหลาด พากูไปหลาด ไปบอกแม่ค้าว่ากูลักหนมอะไรแต่เปรต กูลักหนมก็บ่ได้อะ ไม่รู้เห็นแม่ค้าว่าหนมทองหยิบ กันทองหยิบไม่ใช่มึงหยิบแล้วก็หยิบไปละ นั่นนะแต่กูตุบไปตอนเดียวใจ เปรต ไอ้แก้วก็เหมือนลูกม่วงเนี่ย สมาคมก็ขายไปถึงลักของเขา 3 โล ไม่ใช่กูลัก กูถามแล้วว่าม่วงไร แม่ค้าว่าม่วงแก้ว ก็กูหิ้วมาแล้ว ของกูล่ะ บ้าพอๆ กันนะ เดี๋ยวแปลกๆ ไล่ทิ้ง แต่ทำไรคนเราเรื่องฉ้อโกงเพื่อนกูไม่ปลำเลย ไอ้กายโตนี่รบกันบ่อย
ทำไมชอบทะเลาะกันมากล่ะคะ
มันไล่ทิ้งกัน คือมันไล่ทิ้งแต่พี่ไม่ชอบ ผมแต่แรกขับรถสองแถวไว้พอได้โยแล้ว มึงเหรอ คนขึ้นนั่งเต็มตัว
กินก็ไม่ได้หนมจีน กินมากมันจะรีท้องอืด กูมาจากกูมั่ว
ให้กูได้ยินนี่ มึงว่ารัฐบาลทำงานไม่ผ่านคือกัน ทำให้บ้านเมืองสงบทำได้ แต่การบริหารประเทศมึงว่ายังไม่ผ่านก่อน มันต้องให้นักธุรกิจทำ มึงว่าสมควรไปประท้วงสักที ให้นายกนี่ลาออก มึงแหลงวันก่อนที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนี่
แต่กูเคยกินบ่ได้ก๋วยเตี๋ยว กินแล้วไปทาแป้งมัน ก็หอกกระแจยา กูไม่ใช่กูกิน
แต่มึงแหลงวันก่อนที่ร้านซ่อมรถ แต่มึงแหลงร้านขายรถ ไหลล้อรถยนต์วันก่อนน่ะ
แต่กูเคยกินบ่ได้ล้อรถยนต์ กูไม่เคยมั่ว ไว้ได้แล้วกูก็ได้
กูจำได้ มึงแหลงร้านขายข้าวแกงวันนั้นนี่ ร้านข้าวแกงเมืองคอน มึงว่านายกสมควรลาออก
แล้วกูเคยกินแล้วข้าว กูหยุดจะนานเนี่ย เตรียมเตียงกับเมียมันขึ้นมูก กูไม่อยากกินแล้ว
ไอ้ไม่มากวันก่อน กูได้ยินนี่มึงแหลงที่ร้านขายส้มตำ
มึงดักให้ไหม ที่ให้กูได้แดกได้เปรตเลย
มึงเป็นมโนรา มึงต้องว่าให้มันหรอยๆ เลย ไม่ใช่ว่าพันนั้นไม่เอากัน มันต้องให้ชัดเจนเลย ไม่เป็นเลยอย่าหัด ว่าตามกูไตว่า ฟัง <coughs> โหใจลมพัดโบก นี่มายกสะบัด
เพราะว่าพัดโบกแล้วมายกสะบัด
ดึกสงัดแล้วแม่นา แม่นา
ไม่บอกน้องก็ยกสะบัด ดึกสงัดแล้วแม่นา แม่นา
ก็นายกประยุทธ์สมควรยุบสภา
บึดจิ้ม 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 จิ้ม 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 จิ้ม
ตบตายจริง ไอ้ไรไอ้แก้ว ไอ้ไรมึงจริง มึงจริงไอ้ไร โนราไม่ใช่ของเล่นนะ มีครูหมอนะ ไม่ใช่เรื่องที่ว่านั้นแบบนั้นใจ มันเป็นไม้หรอก การรำมโนราแม่นะมันมีไล่ตวงไล่ตาในการร่ายรำ เขามีตาพันหน้าแต่เป็นต้นฉบับของมโนราโบราณแต่เดี๋ยวลูกต้องจะรำตาพันหน้าให้คุณแม่แล <coughs> ก็มานั่งแล้วพันหน้าแม่หรอยจัง นั่งแล้วพันหน้าแม่หรอยจัง
พันไปประลังมังตาโนรา
สักทีคนลาวแล้วหนุ่ยจากเข้ามานั่ง
นัวนั่งอยู่นู นั่งอยู่นานแล้วนี่ บิดจิ้ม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  ติจิ้มติจิ้มติ
ตบตายจริง ไอ้ไร ไม่ผ่านนะแกกูเลย กูหมดใจเลยแกเตียดไอ้บึงรำโนรา ต่อไปนี้มึงไปเลย ไม่ต้องเป็นลูกศิษย์กูไป มึงนี่กูผลักดันต่อไหนกับกูแลมึงไม่ไปแล้ว มึงไปเลย ไปไหนมึงไปเลย ไม่ต้องมารำแลโนราไป ไปเลย หันใจ ผลักกูใจ
ผลักมึงเลยปอบจริงเดี๋ยวตกทอง มึงอย่าลงพิษคิดว่ามึงหรอย กูไม่ห่วงอาจารย์กูไปแล้ว นี่กูพยายาม
คนเราทำแล้วทำไปหน้าเลย อย่าแม่มทำมันถอยหลังเลย ทำพรือได้ดีอะ
ทำแล้วถอยหลังเลยที่ว่ามันดีวันนี้ขึ้น ที่ว่าไปหน้าไปหน้าจนกู
ไป โนราพันนี้ไม่ผ่าน มึงไปรำกับโนราปุ้ยไป รำกับโนราไก่เหลี่ยมก็ได้ไป ไปโนราเล็กก็ได้ กับกู กูไม่รับแล้วไป
ไม่ยอมโนราเป็นที่ว่ากู ล้วนไก่เหลี่ยมที่ต้นมารำโรงกูหมด แข่งกับโนราทอง
ไปเอาเลย
ผมลาแล้วพี่น้อง ลาพ่อลาแม่แล้ว ผมอยู่นี่ก็แปรเปื้อน เสียงก็ไม่ดี หน้าตาก็ไม่หล่อ กินร่างก็ไม่ผม ลาแล้วแม่เออ ลาแล้ว ลาแล้วแม่เออ ลาแล้ว มโนราแก้วจะต้องขอลา ลาก่อนลาแล้วตามวัย อยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย ผมต้องไปแล้วนะ ลาก่อนลาแล้วคนดี ลาอาจารย์ทวี พี่ไก่นุ้ย ลาผู้ว่า ลาพี่น้องชาวนคร ผมขอลาจรแล้วก่อนแม่นะ
หรอยอะบ่าววันบอก
ต่อไปนี้เป็นแฟนกันแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
น้อง
ไซอะคะ
น้องเกิดวันไร ปีไร เดือนไร
จะดูดวงให้
จ้า น้องเกิดปีไร
น้องเกิดปีมะเมีย
พี่เกิดปีมะผัว
อ๋อ
กูเกิดปีมะเร็งนั่น
กล่าวว่าอยู่หาคีรีหน่วยนาที่เมืองยาก แม่งามปักลูกสาวเธอจังเข้าเสียนักนะ ปักกินีเป็นบุตรของมานะ แล้วเดียวดายหนุ่ยนาหลายเวลา พระบิดายังกลุ้มใจ อยู่เดียวโดดบอกว่าเป็นโสดมานานนัก มันได้ความคึกคักเพราะเมียตายที่มาไว้ตัดเธอ ไม่ยามคิดร้อนรุ่มแสนกลุ้มใจ จะหาไม่ติดสวยงามตามตำรา ผิวขาวตาคมที่ผมซอยของช่วยร้อยจอมยักษ์คุณนึกรักจะนักนะ ชาวมนุษย์แต่ทุติจะชอบว่าอยากจะได้มาเป็นมารดาให้นาใหญ่ก็เจ้าจงคอยแล้วหน่อยนาอย่าน้อยเนื้อ บุญเหลือพอนะ วายุอัคคีรีดินแดนนี้มันมีความอุดมสมบูรณ์ มันมีความสมบูรณ์ทุกอย่างแต่มันไม่มีนารีที่มาเป็นเมียของพระเจ้าแผ่นดินแห่งนี้ก็คือข้า พ่อยักษ์ กันทลักษ์ต้องเป็นไม้มาหลายเวลาเพราะแม่ของเจ้าตายจากไป พระกินีลูกพ่อเอ้ย
ค่ะคุณพ่อ
วันนี้พ่อจะจากเจ้าเดินทางจากที่นี่ละลูกเอ้ย
พ่อจะไปไหนนะคะพ่อ
พ่อจะไปหาเมียชาวมนุษย์สักคนนะลูกเอ้ย
พ่อไปกี่วันกลับเลยคะพ่อ
คงไม่แน่นอนนะลูกเอ้ย
รู้บาใจไร มันรถดับเพลิงอะแต่เว้ยว้าวเว้ยว้าว กูตบใจโอ้งชาติบาบา
โดนในแก้วเตรียมได้เวียนหึง เลี้ยงเลยมั้งแก้วได้เวียนหึงเนอะ แก้วเลี้ยงต้มเจ้าลูกกูสองอันนี้ แก้ว งามหัวตะกูไม่ใช่แก้วปุ่งพระยุนนะ ไอ้นี่แก้วเจ้งมาปืน กูตีตายแล้ว
พ่อไปไม่กี่วันพ่อกลับ พ่อไปในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าพ่อไปลับ ขอให้ลูกสาวจงเฝ้ารอการกลับมาของพ่อ เพราะวันไหนพ่อจะรีบกลับมาหาเจ้าด่วนที่สุดนะลูกเฮ้ยภักกินี รอคอยพ่อนะลูกนะ
คุณพ่อจะไปหาแม่เลี้ยงมาให้หนูใช่ไหมคะพ่อ
ก็ใช่แล้วลูก
แม่เลี้ยงดีหนูมีว่าแม่เลี้ยงบ้าบ้าหรือตายโหงแน่ นะพ่อนะ
เออให้พ่อได้สนุกสนานบ้างกันลูกให้พ่ออยู่คนเดียวมานาน วันนี้ลูกอยู่บ้านบริหารราชการแผ่นดินพ่อกลับมาจะนำพาแม่เลี้ยงมนุษย์สวยๆมาให้ลูก
ค่ะพ่อ
เออ
พี่ทองค่ะพี่ทอง
กระเบิ่ม น้องอย่าใกล้เดี๋ยวใจอื้อ น้องอย่าใกล้อื้อ
เรียกพี่ทองไงล่ะคะ
กะ อยากหวีใช่ไหมน้อง
ค่ะพี่ทอง
ครับผม ทีนี้พอไปหลายวันน้องอยู่กับใคร อยู่กับใคร น้องอยู่กับใคร
อยู่กับพี่ทองไงล่ะคะ
ครับ มีอะไรไม่สบายใจบอกพี่น้องนะ ไปเที่ยวไหนบอกพี่เลยนะน้อง
ค่ะพี่ทอง
ครับผม พี่พร้อมสบายยินดีจะช่วยเหลือเธอตลอดเวลานะน้องนะ
ค่ะพี่ทองค่ะ
ครับ เจ็บไข้ได้ป่วยบอกพี่ทองเลยนะน้อง
ค่ะพี่ทอง
ครับผม
กูตบตายโหงจ้า ครับผม ครับผม ไอ้ร้อยทอง มึงยังชอบครันกับเด็ก หัวไม้ชอบ ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยแกว่า กูจริงแต่พบเด็กเลยกูตกใจ
กูวัวขาวปรี๊ดอย่างอีจีบเด็ก
ไอ้ยอดทองชื่อเสียงโด่งดัง ให้โด่งดังนะไปทั้งพารา อยู่ที่นี่ไงยอดทองชื่อโด่งดัง ให้ดัง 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 ให้ดังและโดรานะ แล้วขอบคุณละพี่น้องทั้งหลาย ลาพี่น้องหญิงชายไปนอนท่าศาลา
พ้นแล้วโนราเปรตนู้ ไปนอนท่าศาลาแล้ว แพ้กูนี่โนราถ้าไม่ชัดเจน แพ้ แพ้ เพราะฉะนั้นคุณแม่คุณพ่อครับ พี่น้องแลโนราทองมานาน พี่น้องรักด้วยความห่วงใยไหมนะ ก็ท่านผู้ว่าอยากให้มโนราทองรำที่นี่สักคืนกัน แต่ว่าลูกทองไม่ว่างเนี่ย พอดีแต่พรุ่งนี้โนราทองก็มีงาน คือช่วงนี้ลูกทองติดไหมนะ
ติดรอดได้หรอกเหรอ ติดยาวเลยนะทีนี้
ทีนี้วันพรุ่งนี้พี่น้องครับ ลูกทองต้องไปรับใช้ร่ายรำ รำไหนเลยว่าต่อเช้า ต่อเช้าลูกทองไปรำที่
รำที่นาโปรใจลูก แม่แล้วลูกก็ยกโรงไว้กว้างๆ น่าเก็บตังค์แต่ว่าเห็นคันรั้วลูก
ทีนี้การรำมโนราแม่นะ มันต้องมีลวดลาย
แม่แล้วพระบุญมีลวดเหล็กลูก
ก็พี่น้องชาวนครนี่รักกันมานานกับมโนราลูกทอง ความรักของคุณพ่อคุณแม่ คุณย่าคุณยาย เปรียบเสมือนโซ่ทองที่มาคล้อง
คล้องตีนเนอะโหล
ถึงแม้ว่าค่าราดโรงจะแพงนะแม่นะ รับคืนหนึ่งหลายตังค์ แต่ลูกทองสัญญาว่าลูกทองจะรำจนหลุด
มันไม่หลุดแล้วเลยลูก รำมาแขนขาดก็ไม่หลุดแล้ว
ทีนี้ลูกทองนี่ชื่อเสียงก้องไกลแม่นะ ไม่ใช่รำแต่เมืองคอน ลูกทองไปรำทั่วแม่ ถึงแม้จะไม่ได้ไปสหรัฐอเมริกาหรือเมืองนอก แต่ว่าแถวกรุงเทพฯ ลูกทองไปรำบ่อย แต่แถวกรุงเทพฯ นี่ลูกทองไปรำแถว
แถวบางขวางเลยลูก พ่อพร่ำสอนวิชาหาความรู้มายัดเยียดใส่ให้กับพวกเธอทั้งสามคน คำว่ายัดเยียดนี่คือให้พูนแก้วให้นายเปียกเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือกัน พยายามที่จะสอนวิชาให้ความรู้ จนกระทั่งว่าเธอสามารถที่จะลอยตัวได้ การต่อสู้ป้องกันตัวไม่มีใครเหนือเธอ ค่ะ ยักษ์ก็สู้ไม่ได้ ครับ ไม่มีใครต่อสู้ได้เลย ช่างซ่อมรถคนเดียว ใช่ ต่อสู้ได้ แหมน ถ้าต่อสู้ไม่ได้อะ ได้ซ่อมไหม ซึ่งทีนี้เธอทดสอบแลทีลูก คาถาลอยตัว คาถาลอยตัวนั่นเนี่ย เอาแบบย่อลูก ไม่ต้องท่องแบบยาว ได้ค่ะท่านอาจารย์ นะลอย โมลอยลง ขึ้นหรอยกว่าเพื่อน โอ้โห โอ้ คุณไอ้ยา ได้ของไม่ได้ใส่แหก อ้าว เหมือนว่าวเด้อ นะลง โมลอยลง เนี่ยเธอเรียนพรือมั่งอะนายพูนแก้ว แกเธอแกใจแกขึ้นไม่สูงอะ ผมไม่รู้ ลองแลก่อน นะลอย โบลอยลม ได้แต่มันเนอะครับ พี่ใจปอปนน้ำอับนี่ นะลง โบลอยลง มึงอันเปล่าแล้วอย่าผม มึงที่ลอยได้สูงพรือ ไซน้องปราชญ์ปรีชามันเป็นคนหญิง แต่ไซลอยได้สูงอะ อ๋อ มันใช้แบบมีปีกแก แหม ไอ้หนูพาบินขึ้น แหม แบบคุณต้องครำจุน ลองแลทีนายเปียก นะคลอย โบงลอยลม ลง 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 หันเปล่าอะกูว่า
สวย จ๋า
สวยมากเลยรู้ไหมอะ
ใครอะ
ตัวเองนั่นแหละ
ปากหวาน เดี๋ยวหยิกปากขาดเลยแหละ
หยิกกูหยิกปากลองแล จะบิดหัวนมตายนะ
เดี๋ยว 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 ทำไรวังวังกันมั่งนั่น เราในฐานะผู้ดูแลฟ้าหญิง กูไม่ยอมเด็ดขาด กูไม่ยอมเด็ดขาด
ไอ้ไรเด็ดขาด เด็ดขาดเหรอ นะจ๊ะ
จ้า
ฟ้าหญิงจ๋า
จ๋าฟ้าชาย
ขอหอมหน่อยได้ไหม
หอมเป็นแบบไหน น้องไม่เคยโดนหอมอะ
ไม่เคยโดนหอม กูโกรธที่ตายแล้วเด็ด
หอมนี่คืออะไรอะคะ
มันคล้ายๆ กับเทียม ให้กูสองคลิปดิ กูไวติมนำชู
เปรตยังไงเปรตนั่นเว้ย นะจ๊ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย หนุ่มสามารี ก้าวก้นหวานมัน
ไข่สดๆจากฟาร์มซีพี ใหญ่ดี หน้าแฉ่ง
ไล่ยันกูแหลมเป่าๆ ไปโจ้
ทำไรวังๆ กันมึงนิด
ออนไลน์เปรตนู้น
สัปเหร่อวัดหลวงพ่อเด่น เปิดเมรุ หลวงพ้นสวด
โอ้โห แกใกล้อยู่ลูก
นะ
จ้า
รักเธอจริงๆ รู้ไหม
เลยจ้า
จ้า
พี่อย่า แต่รู้ไหม ทหารเขาโกรธแล้วนะ
ทหารนี่
ค่ะ พี่อันชอบทำอะไรแปลกๆ
พี่บ้ายอนี่ พี่เอายางรถมากลิ้ง
ไอ้ไรอะ
ล้อเล่นไง
โอ้ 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 อีตายโหงแล้ว ไอ้อันเล่นล้อแหละเปรตเอ้ย นุกเป้กล้องก็
นะจ๊ะ
ค่ะ
รักมากเลยนะ รู้ไหมว่าพี่ไม่เคยรักใครเหมือนเธอมาก่อนนี่ ผู้หญิงที่พี่รักพี่จะเปรียบเหมือนดวงแก้วดวงมณี
เลยจ๊ะ
จ้า
แล้วถ้าผู้หญิงที่พี่ไม่รักนี่เปรียบเหมือนอะไรอะ
เปรียบเหมือนหน่อไม้แก่
ใช่อะ
แทงตุ้มไง
โอ้
หน่อไม้กอนี้แทงวังๆ นั้น ว้าว อีจอมอมาบังดิด วังไงดิด
ก็อย่าบ้ามันกูแหลมตัวจุก
นะ
ค่ะ
พี่บอกตรงๆ เลยว่ารักเธอ
แต่งงานกันเสร็จ จะมีความสุขนะคะ
จ้า
แต่ความรักอย่ารีบร้อนนะคะ มันจะจางเร็ว
ครับ เรารักกันที เรารักกันแบบค่อยเป็นค่อยไป รักกันเรื่อยๆ รักกันเพ้อๆ รักกันแบบมดคันขึ้นนม
ใช่อะคะ
ไต่เต้าไง
ก็บอกว่านมกูแล้ว ไม่รู้เปรตอะไร
นะจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้คู่บ่าวสาว วันนี้ฉลองมงคลสมรส ร้องเพลงคู่กันหน่อย เอาคาราบาวหน่อยน้อง คาราบาว ผมเป็นสุภาพ
บุรุษนะครับ ไอ้ไรบุรุษ
ฉันเป็นสุภาพบัดกรีค่ะ
เจิมเล็ก ทีนี้เจิมเล็ก
ผมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ
ฉันก็ไม่เยี่ยวไม่ขี้ไม่ตด
พุงขึ้นตายโหง ปานนั้น
นะคะ พี่รักเธอคนเดียวหัวเหนียวน้ำผึ้ง
ฉันก็รักพี่ซาบซึ้งน้ำผึ้งหัวเหนียว
จะรักกันกลมเกลียวหัวเหนียวน้ำผึ้ง
รักไว้เป็นที่พึ่งน้ำผึ้งหัวเหนียว
กูยืมเมียมึงแล้วว่าสักเดียว ใช่ พาไปเยี่ยวใส่รังผึ้ง คำได้ควักเป็ดโลครึ่งเงินน้ำผึ้งหัวเหนียว